เก็บตก Thaifex สองพันยี่สิบห้า ค่ะ ปีนี้เป็นปีแรกที่เราได้ไปนะคะ ในหน่วยงานของการฝึกงานของเรา ก็อาจจะตื่นเต้นนิดนึงสำหรับใครที่กำลังข้ามนะคะ ก็ลองมองสร้างไว้ก่อน เราก็จะมาบอกต่อหรือแนะนำของกินที่มันแซ่บสำหรับเรานะคะ แต่ในคลิปนี้ก็เออ ผ่านไปก่อนค่ะ health เกิน healthy วันแรกของการไปเดินนะคะเราก็เปิดต่อมรับรสด้วยไอติมไก่ทอด ไปต่อดีกว่า มาหาสินค้าตัวแรกที่เราถูกใจนะคะ เป็นน้ำมะพร้าวของบูธนี้นะคะ เป็นน้ำมะพร้าวที่ผ่านกระบวนการ high pressure ที่รสชาติมันใกล้เคียงของจริงมาก และแน่นอนครับเขาส่งขายต่างประเทศ แต่พี่เขาบอกว่าเขาส่งขายในไทยด้วย น่าจะเป็นของ Starbucks ลองไปชิมกันได้ฮะ ส่วนอันนี้เราถ่ายเพราะว่า packaging มัน so cute so ใจ แต่เพื่อนผมไปคุยกับเขา เขาเลยให้ที่ติดตู้เย็นมาเยี่ยม จากนั้นเราก็เดินลัดเลาะดูนั่นดูนี่นะคะ แล้วก็ไปเจอสิ่งที่น่าสนใจก็คือแกงมัสมั่นไก่กล้วยหอมทอง อืม แล้วก็จะมีเป็นตัว feel หมูปิ้งฮะ แต่เป็นเห็ด เป็น plant-based ว้าว ตัวนี้ก็จะเป็นเยลลี่ที่ใช้น้ำอุณหภูมิห้องละลายได้ เจ๋ง ไปต่อกันที่บูธถัดไปนะคะ บูธนี้เหมือนเขาจะขาย feel craft soda หรือว่า sparkling drink นะคะ ที่เราชิมจะเป็นตัวกุหลาบทั้งสองตัวเลยมั้ง อร่อยนะ หอมกุหลาบเบาๆ ไม่รอช้าค่ะ ไปกันต่อที่บูธนี้นะคะ เขาก็จะเป็นน้ำมะขามเปียกสำเร็จรูป แต่ว่าตัว product ที่เขาทำมาให้ชิมจะเป็นตัว Slurpee กับโยเกิร์ต จะบอกว่าโยเกิร์ตอร่อยมาก พี่คนสวยไปทำขายเถอะ บอกเลย รุ่ง จึ้ง มาคั่นด้วยบูธต่างประเทศกันบ้างค่ะ บูธนี้ส่วนตัวเราชอบตัว packaging ของน้อง น้องเป็นบูธขมิ้นชันอะไรสักอย่าง ส่วนรสชาติค่อยว่ากันทีหลัง <laughs> แวะไปเติมความเค็มที่บูธน้ำปลาร้านนี้นะคะ ก็จะแบบเขาทำเป็น feel เสิร์ฟข้าวผัดมาให้แล้วก็มีน้ำปลาของเขา คือน้ำปลาของเขาอะแม่งมีความเค็มเว้ยแล้วแม่งก็มีความหวาน คือแบบถ้าบีบมะนาวก็แซ่บอร่อยเลยอะคือแบบผมเพิ่งเคยกิน ก็เคแซ่บ ส่วนบูธยำๆนะครับ แล้วก็ไปชิมตัวมาม่ารสต้มข่าไก่ เอ้ยมันแซ่บ แต่ทำไม แต่ทำไมเขาขายต่างประเทศไม่ขายในไทยบ้าง แต่ความจริงแล้วก็เป็น เอฟ ซี อยู่ อันหนึ่งก็จะเป็นตัว Spicy Lobster โอเค มาคั่นกันที่บูธต่างประเทศฮะ อันนี้เราได้ลองเป็นตัว blue cheese ครั้งแรกค่ะ ก็แบบเฮ้ย มันกินได้นะ มันไม่ได้กินยาก หรือว่าเป็นเพราะแค่บูธนี้ แบบมันโอ้ มันก็เค มันก็แซ่บ โอเคเลย แล้วก็เดินลัดเลาะไปเจอตู้เต่าบีสมูทตี้ แวะชิมขนมที่บูธอะไรสักอย่างไปบูธกะทิอะหนูจำชื่อพี่ไม่ได้หนูขอโทษ แต่อร่อยนะตัวครีมพี่อร่อยดี แล้วก็บูธนี้เหมือนกัน ผมก็จำไม่ได้แต่มันอร่อยอะ <laughs> ไปกันต่อที่บูธนี้ฮะ เหมือนเขาก็จะขายประมาณหลายอย่างอยู่ แต่เราได้ที่เราได้ไปชิมก็จะเป็นตัวไส้กรอก ตัวซุปเห็ดทัฟเฟิลแล้วก็ตัวแยมฮะ เราแนะนำตัวซุปทัฟเฟิลเลยคือมันอร่อยอ่ะ คือแบบมันเป็นอร่อยจริงๆ มาคั่นกันต่อที่บูธต่างประเทศหาบูธนี้เป็นพวก vinegar หรือว่า apple cider นะ ที่เราชิมเราน่าจะได้ชิมตัว vinegar คือมันก็แบบอร่อยเลยอะถ้ากินกับสลัดจะอร่อยขนาดไหน ส่วนบูธถัดมาเป็นบูธเลมอนนะของ Farm Fresh One Lemon Farm คือเขามีสูตรเป็นของตัวเองเลยเว้ย เขาทำน้ำเลมอน ทำน้ำผึ้งเลมอน เอ้ย อร่อยแนะนำเลย ส่วนบูธนี้ไม่พูดถึงก็คงไม่ได้ คือมันเป็นต้มข่าไก่ freeze dry ที่อร่อยมาก เอาจริงปะ คือมันแบบถ้าใครไปต่างประเทศนะ คือพกน้องไปด้วยก็คือมันแบบแซ่บอะเอาไปกินแบบแซ่บๆได้เลย คือมันดีแนะนำอันนี้โอเคเลย เอาจริงปะตัวแกงเขียวหวานเขาก็ทำดีเว้ย คือแบบเขาทำถึงเครื่องอะแนะนำต้องลอง ไปต่อกันที่บูธนี้ มันเป็นบูธที่เป็นน้ำมันงาสกัดเย็นเว้ย คือมันก็จะมีกลิ่นรสหลายอันมาก แบบต้มยำรสน้ำมันงาโหระพา คือหอมมาก ถ้าเอาไปใส่ในอาหารแบบพวกสปาเกตตี้ปะหรือว่า feel ตกแต่งจาน fine dining น่าจะเลิศบอกเลย แวะมาคั่นที่บูธต่างประเทศอีกแล้ว อันนี้เราไม่ได้ถ่ายรูป product เขาแต่เราได้ชิมน้ำนะ มันก็อร่อยอยู่นะ อันนี้เราเก็บโบรชัวร์เขามา เพราะว่า processing มันสวยมาก เด็ก food ถูกใจสิ่งนี้ คือแบบเก็บค่ะสวย บูธนี้ไม่พูดถึงก็ไม่ได้จริงๆ เพราะว่ามันเป็น เป็น powder เว้ย แล้วก็มาทำน้ำ มีเป็นน้ำ product เป็นน้ำมะพร้าว ทุเรียน กะทิ คือมันอร่อยมาก น้ำมะพร้าวคือแบบ ว้าว ทำมาจากแบบผงนะ แล้วมาชงใส่น้ำผสมกับน้ำโอเคเลยทำทุเรียนก็โอเค มาเดินกันต่อวันที่สามเอ็ดนะ วันนี้เราพาพี่มาเว้ย เรานึกว่าวันที่สามสิบเราเดินครบแล้ว แต่มันยังไม่ครบ มันมีฮอลหนึ่งถึงสามด้วย ซึ่งรู้สึกพลาดมาก เพราะวันนี้คนเยอะแบบแบบสับอะฮอลหนึ่งถึงสามที่มาเดินวันที่สามเอ็ดก็คือมีหลายแบบมาเพิ่งแบบมีเทคโนโลยีอินโนเวชันอะไรใดๆน้ำขนมอาหาร frozen โอเค ไปกันต่อ มาเข้าเรื่องเลยวันนี้เป็นวันขายของใช่ป่ะแล้วก็ได้ไปซื้อไอติมของบูธนี้ คือมันอร่อยมาก แต่แพงไหมก็แพงมากสกู๊ปหนึ่งอะคือร้อยยี่คือแบบแต่อร่อยมากที่กินจะเป็นโยเกิร์ต passion fruit ใช่ไหมแล้วก็โยเกิร์ตส้มแมนดารินอะไรสักอย่าง อร่อยมาก แต่แพง อร่อยจริง วันที่สามเอ็ดนี่คือเริ่มถ่ายน้อยแล้วเพราะหนักหิ้วของอะไรใดๆ แต่เราก็ได้ไปซื้อกาโตะรสต่างๆ ที่แบบไม่เคยพบ คือแบบมันเป็นกาโตะที่ส่งออกต่างประเทศด้วย คือก็เหมามาแต่ก็ไม่ครบทุกรสก็ซื้อมาแค่หกขวดห้าสิบครับ เนื่องจากฮอหนึ่งถึงสามเสร็จก็กลับไปฮอโน้นแปดถึงสิบสองก็ไปเดินดู ก็แบบพาพี่ไปลัดเลาะแล้วก็ได้ไปชิมน้ำผึ้งร้านนี้ก็คือ พี่ก็สอยกลับบ้านเลย คือมันอร่อยถูกใจพี่แล้วก็ผมก็ชอบเป็นตัวน้ำผึ้งยูสุอะไรของเขาสักอย่าง ก็ดีอ่ะ มันเป็น feel syrup ไหมไซรัปน้ำผึ้งอร่อยแนะนำถัดมาก็ไม่มีอะไรและเพราะไม่ได้ถ่าย ก็กลับมาฮอลแปดถึงสิบสองใช่ปะก็ได้ชิมอะไรหลายอย่างอยู่ มีบูธหนึ่งอยู่โซนกลางๆมั้ง เป็นบูธมันกุ้งเสวยเหรอคือมันมันหรือมันปูเสวยอ่ะ คือมันก็อร่อยเขาเสิร์ฟมาพร้อมขนมจีบ พี่ผมก็ซื้อกลับ แล้วก็มีเป็นบูธซอส เป็น Crying Tiger Sauce ปะ ใช่ คือเขาขายซอสใช่ไหม ขายหลายอย่างมาก แต่เขาขายที่ไทยคือซอสพริกศรีราชาแบบ hot spicy ธรรมดา แล้วเขาให้ชิมซอสอื่นอะคือซอสอื่นมันแซ่บอะแบบซอสหม่าล่ามันแซ่บ แต่พี่เขาก็ไม่ขาย เขาขายที่ต่างประเทศจบเงินอีกนิด พี่ผมก็ไปซื้อเหล้าบ๊วยมั้งของทั้งของไทยและของญี่ปุ่นกลับบ้าน เริ่มหนักแล้วกลับเถอะจบ จบจริงๆละบ๊ายบาย